Oh God, what is that smell?
โอ้พระเจ้านี่มันกลิ่นอะไรอะ
Freaker nests.
รัง Freaker จากกลิ่นน่าจะมีประมาณสองสามรัง
From the smell of it, more than a couple. Stay close.
อยู่ใกล้ฉันไว้นะ มีรังอยู่ครับ
Molotovs you got with you?
พกระเบิดขวดมาปะน่าจะพออะ
Okay.
โอเค
Remember the drill. You light them up, I knock them down.
จะมีการ ต่อสู้ใช่ไหมเธอเผารังฉันจะจัดการ มันเอง
It's been a while, but I remember.
มันนานมาแล้วอ่ะฉันยังพอจำ ได้
Time to burn.
เดี๋ยวเวลาเผาแล้ว อืม เวรกรรมข้างบนเหรอ พวกมันมาแล้ว นี่ไง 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 ลูกซองของบูสเตอร์ นี่เอ้ยเฮีย นี่ไงเออ นี่ เออโอ้โหโดนขวนหน้า อืม อืม เออโอ้ยติดตามคลิปเต็มได้ใน YouTube ช่อง TORGAMER ครับ